ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคเมื่อวานนี้เรนแชมป์5สมัยก็สามารถสะสมเงินปิดบัญชีหนี้ให้กับครอบครัวได้สำเร็จ
120,000ของเขาปิดบัญชีหนี้ครับ หมดหนี้
ซึ่งเรนมีความฝันอยากใช้หนี้ที่พ่อกู้มาลงทุนขายของ ซึ่งเขาได้ใช้เสียงร้องช่วงชิงบัลลังก์แชมป์จากแก้มและป้องกันแชมป์จากเหล่าผู้ท้าฝัน สะสมเงินรางวัลจากสมหวังเงินสั่งได้ ที่มอบเงินรางวัลเติมฝันให้กับเขาไปแล้วถึง 129,269 บาท และวันนี้เรนจะสามารถป้องกันบัลลังก์แชมป์ได้หรือไม่ เพราะเขาต้องพบกับผู้ท้าฝันน้ำเสียงหวานสุดเพราะ
ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่
เป็นการเป่าคาถาที่สะอาด น่าฟัง
คิดถึงคนเดียวเลยหน้าลอยมาอยู่ตอนนี้ยังแกะไม่ออกเลยพี่เอกพจน์เสียงหนูคือเอกพจน์วงนาคสมัยก่อนเลยนะ
ก๊อตค่ะ
ก๊อตครับ
วันนี้แชมป์จะเปลี่ยนคนหรือไม่ และช่วงหน้ามาพบกับพระเอกหมอลำสุดหล่อขวัญใจแม่ยกท็อปนรากร
ใต้ต้นชะโนดเคยเอ่ยวาจายังจำได้ไหม ฮักแล้วสิบ่เลือนหายเสียดายหอยกอดที่คำชะโนดตอนหน้าปู่ย่าเอ่ยคำสัญญาสิฮักกันโดนๆระวังถือเพิ่นลงโทษข้อหาที่เจ้า บ่จำสัญญา
ยินดีกับผู้โชคดีแคมเปญแห่งปีที่ทาง M150 จับมือร่วมกับ Workpoint กับแคมเปญปลดหนี้ทุกวันหมื่นแสนล้าน ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกวันทางช่อง Workpoint 23 เวลา 6 โมงเย็นร่วมสนุกกันได้วันนี้ถึง 15 กรกฎาคมนี้นะครับ แค่ดื่ม M150 ก็ได้ลุ้นปลดหนี้ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับ พับใส่ใต้ฝาหย่อนที่ร้านค้าชั้นนำหรือแมคโครทั่วประเทศ ตู้ปน150ปนส11000 นนทบุรี หรือส่งรหัสใต้ฝาที่ไลน์แต้ม M @M150 นะครับ